สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ช่อง
สวัสดีครับ
กบเมืองศรีนะครับ
Channel ครับ
Channel กบเมืองศรี Channel
แล้วแต่เจ้า
ครับ
โอเคครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้เรามาพูดคุยกันเนาะ
คลิป
ง่าย ๆนะครับ
ไอ
เอาบอกกัน
คลิปนี้สิเฮ็ดหยังคลิปนี้
เซเว่นเบาเสียงหน่อยดิลูก
ว่าไปหยังดอก
เซเว่นเสียหู
เรามาถามไถ่คุยกันง่ายๆพี่เนาะ
เหรอ แม่มา หา
กินนมป่ะพี่อ่ะ
ฮะ
นมป่ะ
กินมา
รอตำกล้วยอยู่ทางนี้
หาตำกล้วยพี่น้องเห็นปะ
โอ้ยเอายังก็เอามาแล้วก็จ่ายตังไปเดี๋ยวสิมาเอาให้ใหม่
ตำกล้วยครับพี่ตำกล้วย ตำกล้วยปิ้งไก่
อ๋อ
อยากอะไรก็เอามาเลย
กดแล้ว ผมกดแล้ว
โอ้ครับ
ปลดล็อกลำโพงบลูทูธไง
เข้าได้กันเหรอ
ปิดแล้ว
ปิดแล้วไอ้บูมปิดแล้ว
เขาเกือบหลอด
ไปเก็บ
พี่ทันนะไหม
หมึก ไปเก็บหมึก
ขนมสมัยก่อนที่มันแถมแหวนทองคำอะ
เออไอ้ที่
แหวน แหวนใช่ไหม
อ้าว บอกแต่ว่าอื่นเปิดแห้งเลยจ้ะ
มันยังไม่อีกเนาะตึ๊บมาน่ะนะ
โอ้แก้มส้มตำ อันนี้บ้านพี่เรียกอะไรเนี่ย
อะไรน่ะจะตีมาน่ะ
ถั่วฝักยาว
บ้านผมก็ถั่วฝักยาวแหละ
เอามาจากถุงก็ได้มา
แจ่วขม
อันนี้ถ้าเป็นกำเมืองนี่ครับบ่หอยขี้นกเลยเนี่ย
มาละมาละ
โอ้ยน่ะ
มะละขี้นกนะบ่หอยขี้นกเนี่ย นะครับ
อย่างน่าเป็ดเลยครับผม
เอา ปวดเหี่ยวเฮ็ดเลยล่ะบัดนั้น
อันเนี้ย ถั่วปูเหมือนกันครับถั่วปู
ถั่วพู
พระอ้วนไปยืนเฝ้านิ่งมันนิ่งสิไปเหี่ยว
อ้าว
ไปเฝ้า
ย่างไปพุ่นสิทอด
อยู่ระหว่างรอส้มตำนะครับ เราคุยทักทายไปก่อนเนาะ
คุยกันไป
เพราะว่าช่วงนี้พี่กบเมืองศรีก็ยังไม่ได้ทำคลิปทำอาหารนะครับซื้อเอา
กินไปแล้ว
รอแป๊บหนึ่งนะครับ
ช่วงเช้ากินไปแล้วช่วงบ่ายซื้ออย่างเดียว
ผลรถเป๊กๆผมเนี่ยรถอย่างแบบ แต่แม่เนี่ย รถบูมน่ะ
จะใส่
เฮ้ยของหนัก
ของน้ำค้างรถไอ้บู
ตอนนี้เราอยู่ที่หาดพยูนนะครับบรรยากาศ
เย็นสบาย
เหมือนหาดไมอามี่นะครับผม
ไมอามี่เลยเหรอ
ไมอามี่นะครับ
โอ้ย
สบายนะ
อ่านไมอามี่ เอาเงินไปเดี๋ยวจะพาไป
ไป
นั่นไว้ใส่เปลือก
เอากินกระบอกรอบูม เดี๋ยวเอาให้ FC ดูสิ
เอามาครับเบิ้ง
มากบกมากบก
เดี๋ยว เจ๊หนึ่งซื้ออะไรมาพี่เนี่ยอะไรนะ
ลูกกระบอก
ลูกกระบอกนะครับ
หมักบก หมักบก หมักบก
อ๋อครับผมถ้าลูกนี้ ถ้าภาคเหนือแบบแปบตัวเนี่ย
แบบไปหมักบก
แบบแปบน่ะ
นี่นะมันสุดยอด
เวียนหัวทีนี้ก่อนนะ
มันหัวแตกอีดีบูม
เวียนหัวเนี่ย
น้ำแตก
ชูไม่มี
ญาติมารยาทดีเนาะ
ไม่ช่วยมีตัว
เนี่ย จุกไปแล้ว
เสียเด้เสียเสร็จอ่ะ หมาบก
นี่อันนึงครับผม อันนี้ผมถั่วดินคั่วนี่
งานครับ
ถั่วดินคั่วกับเมืองนั่นแหละแก้มเหล้าขาวนั่นแหละ
เออ
ว่ามีเหรอครับแจ่ม
ช่วงนี้เขาพรรษาพี่น้อง แต่ว่าแม่ค้ายายหนิงกับขายยาดองคือก็ <laughs> คนหยุดก็หยุดคนกินก็กินพี่น้องจ๋า
แต่บางทีเขาว่าเข้าพรรษานี่ยิ่งขายดีกว่าเดิมอีก
นะ
งาน
ไม่ติด ปูไม่ติดนะไม่ติด
ขายไม่ติด
อ่ะ
อ่ะ
เออ
เนี่ย
อย่าเพิ่งเปิดเดี๋ยวกัน
ต้องกดไอ้บลูทูธกัน
เนี่ย ตื้อ
ไปว่าเรารถบูมไป
ต้องค้นหาใหม่
เอาตังค์กัน5 บาท
เจอยัง เอ๊ะทำไม่เป็น <laughs> ไปไหน
อ่ะ ก็ไปห้องน้ำ
เดี๋ยว เอาเงินอยู่
ไม่เอาคันนี้ไป
เอาขั้นไหนขั้นนี้ไหน ไม่เขาว่าได้
แล้วแต่ ก็เอาอันนี้ไป
เขาน้ำเสีย5 บาทได้ไหมเนาะ
โอ้ทุกที่บางที่10 บาทนี่เนี่ย ผมเคยไปอยุธยา15 บาทนะ
เขาน้ำ เงี้ยวหาโต๊ดอีก3 บาท
ไปรถบูมไปก่อน
เฮ้อ ไปดิเอาไปดิ ไปส่งเมียดิ
อยู่กับ
ต้นจะจ่ายตังค์มาก่อนเดี๋ยวห้องน้ำ
บูมบูม นโมสังโฆกันได้เพียง <laughs> ถือปะ ถือเดินพายายนิงเขานางมัน
ครับระหว่างรอ
กินมักบกค่ะ
ส้มตำนะครับผม ก็มาคุยกับผมก่อนได้นะครับ ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ไลฟ์สด
วาวก่อน
อันนี้เป็นคลิปเนาะ
สาวเถ่าไปของน้ำกันด้วยจ้า
ตอนนี้บรรยากาศหาดพยูน ลมพัดเย็นดีครับผม เดี๋ยวผมจะพาชม รอบๆนะครับ นี่กระบะผมเองนะครับผม ยายหนิง จะไปสุขานะครับ นี่บรรยากาศรอบๆนะครับผม ก็เป็นหาดที่เงียบสงบนะครับ
เฮ้ยกินมันตำกล้วย
ทำอะไรนะพี่
ตำกล้วย
ฮะตำกล้วย
ตำกล้วยตำแตงก็มีได้ล่ะ ตำทั่วก็มี เอาบ่ล่ะ
นี่เดี๋ยวพี่เนี่ย กล้วยเหรอเนี่ย ครับ
ก้มหน้า
เมื่อกี้ก็สั่งแล้วครับผม ตำกล้วยนะครับมาดูหน้าตาครับผม จานเท่าไหร่พี่เนี่ย
50 บาท
50 บาทนะครับ
60 70 80
นี่อะไรไส้อั่ว
อืม
ผมชิมดิไส้อั่ว
ไส้อั่วอร่อย
นี่ไส้อั่วบ้านผมนะเนี่ย
อร่อยอยู่ เหลือไม้เดียว
ถูกไหม
เราก็อยู่ไทย
ถูกไหม
ผม
อร่อยอยู่
ได้ข้าวนึ่งสักโง่ถ้าล้ำนะครับ อร่อย
อืม อร่อย
อร่อย ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
เหลือไม้เดียว
นี่นะครับผมหนึ่งปั้น เซเว่น
ครับ
ทักทายแขกหน่อย
สวัสดีครับ
น้องเซเว่นนะครับผม อร่อยมาก เดี๋ยวผมจะชิม ตำกล้วยนะครับ จะกล้วยกล้วยหรือเปล่า อร่อย
เซเว่นไม่เล่นน้ำอ่ะ
ทางนี้เว้นไม่ชอบ ไม่ชอบหาสอ
ใช่ อร่อยเนาะ ก็ทำอร่อยนะ
พรุ่งนี้ซื้อไส้อั่ว
ไส้อั่วมีกันไหม
ไปแล้วอ่ะ
นั่นไง
อยู่นี่นะ
ไม้เท่าไหร่วะไส้อั่ว
20
เท่าไหร่มา20พี่ยืมตังค์ก่อน
ไก่ก็อร่อย
อร่อยป่ะไก่
เนี่ยไส้อั่วอร่อยพี่เนี่ยเอ้ย ครับขายดีเนี่ยไส้อั่ว เดี๋ยวผมมา พี่ทำเรื่อง
ผมชอบไส้อั่ว
ให้หัวมด
เซเว่นอยากกินปลาหมึกย่างนะ
ไหนปลาหมึกย่างอ่ะ
ไหนฮะ
ฮะเดี๋ยวเอาย่างร้านตอนเย็น
โอเค
เดี๋ยวกินตอนเย็นเดี๋ยวเขาวิ่งไปซื้อโลตัส หมึกยักษ์นะ
มดอยากกินเองได้เนี่ยตำกล้วย
ฮะ
หมึกยักษ์อะ
เอาตำแตงบ่วะ
แม่ซื้อหมึกยักษ์หรือหมึกไอ้ที่เป็นตัวมาทำหมูกระทะนะ
ต้องเบิ่ง
หมูยักษ์
ที่เป็นแผ่นอะนะ
มันมีแล้วหมดแล้ว
โอ้โหยังถือปั้นข้าวเหนียวไปอีก
กินไก่ได้ปะ พอ ครับตอนนี้นะครับพี่กบมือสีกับเบดิ่งพาชิมมาแล้วครับผม
แซ่บบ่ละต้น
แซ่บอยู่เป็นหนึ่งแล้วต่ำแซ่บคนอุทัย เอาแหนมหมด
ไส้อั่วมา
จักบาทซื้อบางขนาด
อ๋อไม่เอาไม่เอา
ฮะ
มากินเลย
ทั้งหมด 110 บาทนะมา แล้วต่ำแซ่บอยู่เด้อ
เอาดิ เอาไม่
นี่มากระบกน้ำ
โอ้
ไม่กิน
ห้องน้ำจะตีบ่ไปเข้าเลยเจ้ะ
หายปวดแล้ว
โอ้เนาะ แซ่บบ่ละเซเว่น
อ่ะพี่น้อง
ไส้อั่วอร่อย
ชิมซื่อๆดอกเดี๋ยวสิกินอยาก
ไอ้อ้วนแล้วก็แซ่บ
บุ๋มก็ไม่กิน
พี่จะกินสิครับ
ไม่มีผู้ใดกินหรอก นะมันญาติกันใช่ไหม
เอาเจ้าเอาชิ้นใหญ่ไปกบ เอาชิ้นเล็กหน่อย
ลูกชิ้นตำหมูเศร้าจนแห้ง
แม่ง
อยู่บ้านไปเก็บเคยเห็นไหมเนี่ยเซเว่น บักหมกอยู่ลาวมีบ่
นี่อ่ะ
อืม
แซ่บ
มากระบก
อืม
อันนี้ฟักทอดเหรอ
ไปเก็บเอามาขั่วเอานะแถวขี้งัว
ฮะ
<laughs> อยู่ในคอกหัวที่หำ
นี่มัน มันทอดเหรอ
แบบมาล่ะ
อืม
ยังกูรหัสที่ผมเลย
อ๋อ
น้ำมันนิ่งมากวันนี้
อืม
ถ้ากินไส้กรอกท่านที่หนึ่งนะ
ยังไม่อีก ลูกชิ้น
อืมเนาะ
ไหนชิ้นซื้อมาเหลือบ้างที
ว้าวแล้ว
ไม่ใช่บังคับให้ชาลีกินนะ
ผมอยากกินนั่นน่ะ
รอกลับไปหากินอะไรที่ร้าน
ไข่นกกระทาเป็นโคกๆอ่ะ
อืม ในตลาดเหรอ
นะ มันมีไหมเนี่ย
เมื่อกี้ไก่ย่างเอาไข่ย่าง
ใช่ไหมเคยเห็นไหมไข่โคกอ่ะ
อ่า
อื้อหือโดนลมเย็นเลย
เอาเปล่าไข่ย่าง
มันคือมันทอดครับผมท่านผู้ชม
มันคือมัน
ไปไหน
มันคือมันทอด
เนี่ยหนูไปนั่งหลังรถที่นู่น
จะมากินเผือกมาดิ เลย จะเปิดแล้วแหละ
เดี๋ยวพี่น้องผ่านคลิปหน้า คลิปนี้หาเล่มหนึ่งกัน
ครับผม
เล่มมากิน
พานั่งชมบรรยากาศ
<laughs> บ๊ายบาย
นี่ครับผม
สวัสดีครับ
ขอเจ็บบ่